ค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะมาดามกรีนหรือเพจที่สวยราคาถูกใบแม่นกนะคะและช่อง YouTube ที่แม่นกที่ดินสวยนะคะวันนี้นกพามาชมพื้นที่แปลงเล็กริมแม่น้ำนะคะอยู่ที่องครักษ์บางลูกเสือนะคะลูกค้าค่ะตอนนี้นกมาอยู่ณแปลงที่ดินวันนี้มาทำ EP 2 ค่ะนะคะหลังจาก EP แรกที่ลูกค้าบอกว่ายังไม่ค่อยเห็นเนื้อที่มากเท่าไหร่นักนะคะลูกค้านี่นะคะพื้นที่อยู่ตรงด้านนี้เลยนะคะลูกค้านี่คือถนนลาดยางนะคะเอ้ยถนนคอนกรีตนะคะกว้าง 8 เมตรนะคะลูกค้านี่นะคะ กว้าง 8 เมตรนะคะ พอสุดจากถนนคอนกรีตตรงนี้แล้วนะคะลูกค้าตรงนี้จะเป็นที่สาธารณะนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่สาธารณะนะกว้างเข้ามาอีกประมาณนะคะ กว้างเข้ามาอีกประมาณนะคะ5 เมตรนะคะจากถนนคอนกรีตนะคะ แล้วก็จะเป็นที่สาธารณะ 5 เมตรนะคะแล้วก็จะถึงหลักหมุดเรานี่คือหลักหมุดพื้นที่ด้านหน้านะคะลูกค้า พื้นที่ด้านหน้าเลยที่ห่างจากตรงเนี้ยและส่วนด้านที่ ติดกับคอนกรีตก่อนถึง หลักหมุดของเราเนี่ยเป็นที่สาธารณะเนี่ยประมาณ 5 เมตรนกถมให้เรียบร้อยนะคะถมให้เท่ากับถนนเลยเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นที่จะเท่าถนนเลยลูกค้าสามารถใช้ประโยชน์ได้เลยตรงนี้นะคะเพราะว่าเสาไฟอยู่แค่ตรงนี้นะคะห่างจากถนนมาแล้วนะคะประมาณ 2 เมตรนะคะห่างจากถนนมาเท่านั้นนะคะและจากเสาไฟถึงที่มาห่างจากที่เราประมาณอีก 3 เมตรนะคะเพราะฉะนั้นที่จะห่างจากถนนนะคะประมาณ 5 เมตรนะคะและนกถมให้เรียบร้อยลูกค้าสามารถใช้ประโยชน์ได้เลยในตรงนี้เขาเรียกว่าที่งอกหรือที่เกินเข้ามานะคะนี่ลูกค้าขามาดูด้านหน้าอีกรอบนึงนะคะ ด้านหน้านี่นะคะ ด้านหน้านะคะ
ค่ะ จากพื้นที่ของเรานะคะ ตรงนี้คือพื้นที่นะคะ ส่วนตรงข้ามนะคะ ข้ามถนนมาอีกหนึ่งฝั่งตรงข้ามพื้นที่เรานะคะ จะมีเพื่อนบ้านนะคะหนึ่งหลังหลังเบ้อเร่อเลยค่ะนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะไม่ห่างนะคะ ค่ะ แล้วก็กลับมาพื้นที่เราเลยจากพื้นที่เราประมาณ 80 เมตรนะคะ ก็จะมีเพื่อนบ้านอีกนะคะ ลูกค้า มีเพื่อนบ้านตลอดทั้งสายเลยนะคะ ตั้งแต่วิ่งจากกรุงเทพมาถึงพื้นที่นะคะ มีเพื่อนบ้านตลอดไม่ต้องกลัวเหงานะคะ อยู่ในชุมชนนะคะ แต่ไม่แออัดนะคะ เพื่อนบ้านเว้นระยะห่างได้สวยงามมากนะคะ และพื้นที่ของเรานะคะ ดูด้านหน้าอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นด้าน หันหน้าจากทางเข้าพื้นที่ก็คือด้านขวานะคะ ก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่ห่างเราอีกประมาณ เกือบ100 เมตรหลังเบ้อเร่อเลยค่ะ แล้วตรงข้าม ถนนไปฝั่งขวามือนะคะ ก็จะเป็นเพื่อนบ้านนะคะ ส่วนขาวๆที่เห็นตรงนี้นะคะน่ะคือโรงงานผลิตน้ำนะคะ ลูกค้ามีน้ำกินตลอดค่ะ ค่ะ แล้วด้านหน้านะคะ ไม่มีอะไรมาปกปิดบังเราได้เลยนะคะ ด้านหน้าโล่งมากๆเลยค่ะ เป็นวิวท้องนานะคะ จากวิวท้องนาข้ามฝั่งมาก็เป็นพื้นที่เราเลยนะคะ ด้านหลังเราก็จะเป็นนู่นเลยแม่น้ำเลยนะคะ ลูกค้าคะจากหมุดอันนี้นะคะ มา ถึงหลักหมุดตรงกลางตรงนี้นะคะ เราได้ รังวัดแบ่งแยกเรียบร้อยแล้วนะคะ แบ่งเป็น 100 ตารางวานะคะ พื้นที่ตรงนี้เป็น 200 ตารางวา แต่นก แบ่งเป็น อย่างละ 100 ตารางวานะคะ และจากหมุดด้านกลางนะคะ ไปถึงนู่นค่ะ เสาไฟนะคะ ตรงฝั่งนู้นนะคะ นี่ค่ะคือหลักหมุดด้านนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็น 100 ตารางวานะคะ ค่ะ คือ 100 ตารางวาเนี่ยหน้ากว้างนะคะ 13 เมตรนะคะ ยาวนะคะ จากหลักหมุดไปถึงข้างหลังเนี่ยนะคะ 35 เมตร แล้วก็ถ้าวัดจากถนนเราขึ้นมานะคะ จนถึงหลักหมุดตรงนี้ 5 เมตรนะคะ จากถนนมาถึงหลักหมุดข้างหน้านี้ 5 เมตร และจากหลักหมุดเนี่ย ไปถึงด้านหลังนะคะ ชายแม่น้ำอีก 35 เมตร รวมแล้วความยาวนะคะ จากชายแม่น้ำ ถึงถนนนะคะ ที่เราใช้งานได้เลยนะคะ 40 เมตรนะคะ ความยาว ลูกค้าสามารถซื้อ 2 แปลงควบได้นะคะ เป็น 200 ตาราง เป็น200 ตารางวานะคะ 200 ตารางวานี่ 1,850,000 บาท โฉนดครุฑแดงพร้อมโอนนะคะ ถ้าลูกค้าจะซื้อแค่ 100 ตารางวา 100 ตารางวานกขายอยู่แค่ 950,000 บาทนะคะ รวมภาษีรวมโอนนะคะ โฉนดครุฑแดงพร้อมโอนนะคะ ลูกค้าขานี่นกจะพามาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังนี่คือแม่น้ำนครนายกนะคะ และที่นี่เราถมให้นะคะ สูงกว่าถนนนะคะ เกือบ 4 เมตรเลยค่ะ สูงเท่าถนนเกือบเท่าถนนเลยค่ะ จากพื้นน้ำมาเกือบ 4 เมตรแล้วค่ะ นี่คือแม่น้ำตรงนี้เป็นแม่น้ำนครนายกนะคะ จะเป็นระดับเป็นน้ำขึ้นน้ำลง จะน้ำจะไหลตลอดนะคะ ตอนนี้มันจะไหลเอาหญ้าเข้ามานะหลังที่นะคะ ลูกค้าสามารถเอาหญ้าออกได้นะคะ แล้วน้ำช่วงเช้าเนี่ยน้ำจะขึ้นนะคะ ช่วงเย็นเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ค่ะ ช่วงเช้าน้ำจะลงนะคะ ช่วงเย็นน้ำจะขึ้นนะคะ นี่คือหลักหมุดเลยนะคะ ติดหลังที่เลยนะคะ ด้านหลังเราก็ปักหลักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แบ่งเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ จะซื้อ 200 ตารางวาเลยก็ได้นะคะ 200 ตารางวาจะหน้ากว้างนะคะ อยู่ที่ประมาณ 26 หน่อยๆนะคะ เกือบ 27 ค่ะ แล้วก็ความยาวจากถนนลงมาถึงแปลงแม่น้ำนะคะ 40 ค่ะ ค่ะ แม่น้ำสวยสะอาดมากนะคะ มีเพื่อนบ้านล้อมรอบเลยนะคะ ลูกค้า 100 ตารางวาเพียง 950,000 นะคะ รวมภาษีรวมโอนโฉนดครุฑแดงนะคะ ที่อยู่ในชุมชนนะคะ แต่ว่าไม่แออัดนะคะ อยู่เว้นระยะห่างได้สวยงามมาก และที่แปลงนี้นะคะ ด้านหน้าโล่งเป็นท้องนา ด้านหลังเป็น แม่น้ำค่ะ
ค่ะพิกัดที่แปลงนี้นะคะอยู่ที่จังหวัดนครนายก องครักษ์ตำบลบางลูกเสือนะคะ ถ้ามาจากกรุงเทพรังสิตนครนายกนะคะ เข้ามาถึงพื้นที่เราเพียงแค่ 55 กิโลเมตรนะคะ จากองครักษ์เข้ามานะคะมาถึงสุดแยกถนนรังสิตนะคะเลี้ยวเข้าองครักษ์แล้วยิงยาวเข้ามาตรงถนนสี่เลน บางลูกเสือองครักษ์บางน้ำเปรี้ยวนะคะ เข้ามา 12 กิโลเมตรนะคะ พอถึง สี่แยกบางลูกเสือเลี้ยวขวาเข้ามานะคะจะเป็นอบต.บางลูกเสือวัดอรุณนะคะ แล้วก็อนามัยนะเข้ามาถึงที่เรานะคะ แค่ 2 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นที่เราอยู่ในเขตชุมชนนะคะ อยู่โรงเรียน อยู่อนุบาลอบต.วัดนะคะของตำบลบางลูกเสือเข้ามา 2 กิโลเมตร และสถานที่อยู่ในชุมชนนะคะ เดินทางสะดวกเป็นถนนคอนกรีตตลอดสายเลยนะคะ ใช้เวลาเดินทางไม่ถึง 1 ชั่วโมงนะคะ ประมาณ 50 นาทีหรือถึงช้าหน่อยก็ 1 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ที่ผืนนี้มีจำนวนที่แปลงเล็กๆอย่างเงี้ยหายากมากนะคะ ติดแม่น้ำอยู่ในชุมชนติดถนนนะคะ อยู่ใกล้สถานที่ราชการต่างๆนะคะ ออกจากของเราไป องครักษ์นะคะ ตลาดองครักษ์ โลตัสเพียงแค่ 12 กิโลเท่านั้นเองนะคะ หรือจะเดินทางเข้ากรุงเทพไปทางคลอง 12 ก็ได้นะคะ เข้าคลอง 12 ออกลำลูกกาก็ได้ค่ะ หรือจะออกไปทางองครักษ์จากตรงนี้ไปนะคะ ออกไปสี่แยกบางลูกเสือ แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปองครักษ์นะคะ แค่ 10 กิโลนะคะ ก็จะถึงแล้วนะคะ แล้วก็ออกจากองครักษ์สี่แยกองครักษ์เข้าถนนรังสิตนครนายกกรุงเทพเพียงแค่อีกแค่ 50 กิโลเท่านั้นเองนะคะสำหรับวันนี้นกต้องขอลาไปก่อนนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นกขอฝากช่องนะคะ YouTube นะคะ แม่นกที่ดินสวย แล้วก็เพจที่สวยราคาถูกใบแม่นกนะคะ นกมีพื้นที่สวยๆดีๆ พื้นที่ทุกแปลงนะคะ ทุกโฉนดทุกอันเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ ตรงนี้พร้อมโอนเลย เป็นพื้นที่ที่ นกเอามาจากเจ้าของโดยตรงนะคะ ลูกค้าสำหรับวันนี้นกลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ